ฝ่ายบริการจัดหางาน และส่งเสริมการประกอบอาชีพ สำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่ภูมิใจเสนอ รายการ จี พี เอส ตลาดงานตลาดอาชีพ สำหรับ อี พี นี้มีสาระน่ารู้ดีๆมาฝากน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษาภาคบังคับ หรือชั้นม สาม นั่นเองครับ จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ เราได้นำเสนอสาระน่ารู้เกี่ยวกับการแนะแนวเส้นทางการศึกษาต่อในระดับม.ปลาย หรือสายสามัญกันไปแล้ว และคลิปนี้มารับชมสาระดีๆเกี่ยวกับการแนะแนวเส้นทางการศึกษาต่อสายอาชีพกันนะครับ การเรียนต่อสายอาชีพ หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของน้องๆหลายคน ที่มุ่งสู่เป้าหมายการมีงานทำได้เร็วขึ้น ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานมากขึ้น เป็นการเรียนที่เน้นวิชาชีพเฉพาะทาง ตามความถนัดความสนใจของผู้เรียน มีระยะเวลาในการเรียน สาม ปี จากข้อมูลบรรยายสรุปจังหวัดแพร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีจำนวนผู้เรียนในระดับอาชีวศึกษา หรือสายอาชีพมากถึง หกพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน หลักสูตรทั่วไปที่เปิดการเรียนการสอนในระดับ ปวช จำแนกเป็นประเภทวิชาดังนี้ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาศิลปกรรม ประเภทวิชาคหกรรม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ประเภทวิชาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ประเภทวิชาเกษตรกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรี ประเภทวิชาประมง และประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สำหรับจังหวัดแพร่ มีสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษาในระดับอาชีวศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจำนวน หก แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ วิทยาลัยสารพัดช่างแพร่ วิทยาลัยการอาชีพสอง วิทยาลัยการอาชีพลอง แต่ถ้าหากน้องๆไม่ต้องการเรียนต่อ ต้องการฝึกอบรมทักษะฝีมือ ต้องการทำงานอย่างมืออาชีพ จะทำอย่างไร ฟังทางนี้เลย โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ หรือม สาม โดยการริเริ่มของผู้ตรวจการแผ่นดิน พร้อมต้อนรับน้องๆที่ไม่เรียนต่อเข้าฝึกอบรมหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นฟรี มีที่พักฟรี อาหารฟรี พร้อมมีงานทำทันทีหลังจบการฝึกอบรม โดยมีหลักสูตรฝึกอบรมให้น้องๆได้เลือกยกระดับฝีมือแรงงาน และฝึกงานกับสถานประกอบการ ทั้งยังช่วยเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้น้องๆอีกด้วย สมัครได้ง่ายๆได้ที่ครูแนะแนวประจำโรงเรียน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแพร่ สำหรับ อี พี ต่อไป พบกับสาระน่ารู้ เรื่องเส้นทางการศึกษาต่อหลังจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือน้องๆที่กำลังจะจบชั้นม หก นั่นเองครับ